เส้น สองศูนย์หนึ่ง ถนนเละตุ้มเป๊ะครับ รถวิ่งเยอะ เป็นลูกระนาดเป็นหลุมเป็นบ่อโลกพระจันทร์ เสียวจริงๆ กระเด้งกระดอน หลุมใหญ่ก็มีหลุมเล็กก็เยอะ เมื่อกี้ผ่านมาเพียบ อันนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย บางทีก็มีรถ ปิกอัพวิ่งสวน ทางมาตรงไหล จักรยานต้องหลบออก ซาเล้งก็มาสวนเยอะ อ้อ มีกองเชียร์เป็นหมามาทักทาย เป็นระยะระยะ เฮ้ย หมาพวกนี้ทำไมชอบมาเชียร์เรา เห่าต้อนรับ อันนี้รถเสีย ยางแตก ข้างทาง คงเจอหลุมกระแทกจนยางแตก ไปกินมื้อเช้าที่ไหนดี อ้าวมีมอไซค์สวนทางมาแล้ว อีกหนึ่งคัน อ้าวข้าวแกงปักษ์ใต้อีกห้าร้อยเมตร พี่สุธรรมน่าจะสนใจ
Total distance eight kilometers. Workout out for a total of thirty-six minutes forty-six seconds. Pace for the last kilometer two minutes forty-six seconds.
บ้านกมเก้า ดีเมทัลชีท ทางหลวงสองศูนย์หนึ่ง ด่านขุนทด บ้านคลองไผ่ เลี้ยวซ้าย วัดคลองนาดี วัดใหม่สามัคคีธรรม รอพักพวกก่อน